ผมพนัส วัฒนชัยนะครับ ประธานเจ้าที่บริหารบริษัทพนัส Assembly นะครับ ก็ ขอกล่าวถึงความเป็นมาก่อนนะครับบริษัท
ครับ
พนัส Assembly เนี่ยก็ผลิต ธุรกิจเกือบ 50 ปีแล้วเนี่ยก็เป็นผลิตรถพ่วงรถเทรลเลอร์นะครับ แล้วก็ได้ผันตัวเองมาผลิตพวกอุปกรณ์ในสนามบินนะครับ พวกรถดันเครื่องบินอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็มี รถหุ้มเกราะด้วยนะครับสำหรับอุตสาหกรรมทหารนะครับ ทีนี้อยากจะโฟกัสไปที่ตัว Future Mobility นะครับ พอดีเราก็มีการสนับสนุนบริษัทสตาร์ทอัพ บางบริษัทนะครับที่ทำเกี่ยวกับเรื่อง IoT เกี่ยวกับเรื่อง AI บางตัวเหมือนกันนะครับ ก็ ก่อนจะไปถึงไอ้ที่มันล้ำๆเลยนะครับ ตัว Future Mobility ก็คือตัว รถ Autonomous เนี่ยนะครับ ก็ ขอพูดถึงว่าณปัจจุบันเนี่ยเราทำอะไรก่อนนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเรามี เริ่มผลิตรถยนต์ เนี่ยรถยนต์ครับรถดันเครื่องบินไฟฟ้านะครับ ซึ่งก็เป็นเจ้าแรกๆเลยของโลกนะครับ ตอนนี้ ที่น้ำหนักเยอะๆเนี่ยนะครับ ก็คือเราสามารถผลิตตัว รถดันเนี่ยที่เอาไปดันเครื่องบิน ถึงเครื่องบินอย่าง Boeing 777 ได้นะครับ แล้วก็ เริ่มกำลังทดสอบอยู่นะครับที่ สุวรรณภูมิแล้วก็ที่ สนามบินฮิโธรนะครับ ก็ ก่อนที่จะไปถึง Mobility ที่มันล้ำๆเนี่ย เราลองกลับมาว่าปัจจุบันตอนนี้เรามีใช้งานอะไรกันอยู่นะครับ คือถ้าจะพูดถึงตัว AI ในระดับแรก ๆ เลยที่เราทำเนี่ยก็คือตัว Fleet Management นะครับ ก็คือมีพื้นฐานมาจากตัว GPS เนี่ยแหละครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ก็ทาง รัฐบาลเนี่ยได้กำหนดเป็น requirement แล้วนะครับ ว่ารถบรรทุกทุกคันเนี่ยจะต้องติดระบบ GPS นะครับ ทีนี้ระบบ GPS เนี่ยที่ติดกันเนี่ยก็พื้นฐานก็เอาไว้สำหรับ เหมือนตอกบัตรนะครับ ตอกบัตรคนขับว่า ทุก 4 ชั่วโมงเนี่ยจะต้องมีการหยุดนะครับ หยุดรถ 45 นาทีชั่วโมงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ขับวันหนึ่งเนี่ยห้ามเกิน 12 ชั่วโมงนะครับ ก็ จาก Fleet Management เนี่ยนะครับ จากตัว GPS เนี่ยก็มาเป็นตัว Fleet Management นะครับ ตัว Fleet Management พื้นฐานก็คือ จะบอกเราว่าถึงเวลาซ่อม บำรุงรถ แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเหนือขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นพวกระบบ prediction ว่า รถ พวกนี้อะไร ส่วนไหนเนี่ย ระบบไหนเนี่ยจะ มีโอกาสเสียนะครับก็ อันนี้มีการเริ่มทำกันแล้วนะครับก็อย่างเช่นว่าเอา ไม่ว่าจะเป็น ระยะเวลาของการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นเอาระบบเสียงมาจับว่าเครื่องยนต์หรือชิ้นส่วนอะไรอะไรต่างๆเนี่ยมีส่วนไหนที่ มีเสียงผิดแปลกแล้วก็เอามาคำนวณนะครับเป็นโมเดลดูแล้วก็พิจิตออกมาว่าส่วนไหนมีจะไปก่อนอย่างเงี้ยนะครับ ครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น ทางด้าน driver behavior นะครับก็คือ มีการคำนวณว่าเอา มี gyro sensor นะครับจับแล้วก็ รู้ให้รู้ว่ามีการออกรถแบบกระชากหรือเปล่าเบรกกระชากหรือเปล่าหรือเลี้ยวแบบ เลี้ยวกระชากหรือรุนแรงหรือเปล่าเนี่ยนะครับ รวมถึงพวก การประหยัดน้ำมันรวมถึง ความเร็วในการขับนะครับพอมาคำนวณกันแล้วเนี่ยก็จะออกมาเป็น
อืม
คะแนนนะครับคะแนนให้คนขับคือเราก็จะรู้ทันทีเลยว่าขับรถทริปเนี่ย คนขับเนี่ย ได้คะแนนเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะมี สามารถที่จะให้ พัฒนาต่อ ยอดได้นะครับสำหรับคนขับนะครับ อีกอันนึงที่ตัว Fleet Management กำลังจะมีนะครับก็คือตัว routing นะครับหรือ optimization ของ routing นะครับ ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยคนเขาเรียกคนจัดสายส่งนะครับ จะส่ง จากที่หนึ่งไปที่หนึ่งเนี่ยเส้นทางไหนจะดีนะครับหรือต้องไป หยุดหลายๆที่เนี่ย ไอตัว route ที่มันเป็น optimize ที่สุดนะครับ บวกกับตัว traffic ณเวลานั้นๆเนี่ย route ไหนที่ optimize ที่สุดตอนนี้ก็มีใช้กันอยู่แล้วซึ่ง จริงๆแล้วอย่าง Google Map ก็มีอยู่แล้วแต่อันนี้ จะดึงมาทางด้านอุตสาหกรรมมากขึ้นนะครับก็ จะใส่ จำนวนที่จะ stop ไปนะครับแล้วก็คำนวณออกมาได้เลยนะครับ สำหรับไปอนาคตไกลๆหน่อยนะครับก็มองว่าตัวที่จะ disrupt อุตสาหกรรมทางด้านโลจิสติกส์จริงๆก็คือเป็นตัว autonomous vehicle นะครับ ซึ่งอันนี้ หลังจากที่เรามี EV แล้วเนี่ยก็จะเป็นตัว autonomous vehicle นะครับ ซึ่งถ้าตัวนี้มาเนี่ยก็ มันสามารถเปลี่ยนพลิกธุรกิจได้นะครับ ก็ อุตสาหกรรมเราผู้เล่นอาจจะ เปลี่ยนไปอีกเยอะนะครับ ลองนึกภาพดูนะครับว่าถ้า รถขนส่งของเราเนี่ย หรือคนขับเนี่ยเราไม่ต้องขับเลยนะครับก็ ใช้รถมันเองโดย ออโต้เลยนะครับ คนขับเนี่ยอาจจะทำหน้าที่เนี่ยก็คือ อื่นๆที่รถมันทำไม่ได้อย่างเช่นว่าก็เอา ของไปส่งนะครับ หรืออะไรหรือติดต่อหรือไปสร้างความสัมพันธ์นะครับกับลูกค้านะครับ แทนที่จะเป็น ตัวคนขับต้องทำทุกๆอย่างนะครับ ครับส่วนตัวAGV นะครับก็เป็นอีก อันหนึ่งนะครับที่มีใช้กันในอุตสาหกรรมอยู่แล้วนะครับ ถ้าเรามอง AGV ตอนนี้ก็คือมัน smart มากขึ้นนะครับ เรามองหลักๆที่เขาใช้กันก็คือในโรงงานนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีใช้กันใน ท่าเรือนะครับ หรือสนามบินก็เริ่มมีการทดสอบแล้วนะครับว่า รถเนี่ยสามารถ อย่างเช่นว่ารถขนกระเป๋าเนี่ยสามารถ ขับเอง ได้นะครับโดยไม่ต้องใช้คนนะครับเพราะว่าอันนี้มันจะช่วยเรื่องของ environment ข้างในมากนะครับเพราะแล้วก็คนอยู่ข้างในเนี่ยก็ ต้องรับไอ้ pollution ตรงนั้นเนี่ย มากมายนะครับอยู่ในสนามบินนะครับ ก็ถ้าเรา มีการพัฒนามาใช้ AV แล้วก็ EV แล้วก็ AV มากขึ้นเนี่ย ก็ ผู้คนก็จะ ได้ทำงานอย่างสบายมากขึ้นนะครับ อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือตัว last mile delivery นะครับ ก็ มีทั้งพวก แพลตฟอร์มที่จะมาลิงก์ทำให้ last mile เนี่ย ซึ่งจริงๆ last mile เนี่ยเป็นตัวที่ ทำให้ ต้นทุนในการขนส่งเนี่ย สูงที่สุดนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ fix route นะครับมันเป็น route ที่พอถึง station ในแต่ละจังหวัดนะฮะ หรือหัวเมืองต่างๆแล้วเนี่ยก็ต้องเขาเรียกซอยตัวการส่งของพวกนี้ต่อไปนะครับ ถ้าเรามีแพลตฟอร์มในการจัดการเนี่ยโดยใช้ AI เนี่ยสามารถลิงก์ข้อมูลต่างๆเข้าหากันได้แล้วก็หา optimization ให้มันเนี่ย พวกนี้ก็จะทำให้ต้นทุนเนี่ยในการขนส่งเนี่ยลดนะครับ อีกตัวหนึ่งที่จะมาทำให้ last mile เปลี่ยนแปลงไปก็คือตัวโดรนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วบ้านเราตอนนี้ก็ยังไม่อนุญาตนะครับแต่ก็มีบริษัทเริ่มทดลองแล้วนะครับที่ ทดลองเนี่ยคือไม่ใช่ทดลองใน บนดินนะครับก็คือตาม คือเวลาจะบิน เนี่ยก็ให้บินออกนอกทะเลนะครับแล้วก็กลับเข้ามาในฝั่งใหม่นะครับตัวนี้บ้านเราก็เองก็เริ่มมีการทดลองแล้ว นะครับก็คร่าวๆก็ขอ ประมาณตรงนี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ